นายกอบตเคยมา ทำประชาคม
ซ้ำมาเมื่อคืนมันก็เลยนี่แหละเมื่อคืนฝนมันมาช่วย
เงียบเลยนะผิดปกติอะไรวะเดือดร้อนลูก
นั่นแหละ เฉยแต่ว่า
ได้ท่อมาได้ถนน
ไม่ยาก
ธรรมชาติเขานัดกัน
ไม่เคยเห็นหน้าเลยนายกเป็นแบบตัวแบบไหน
ครับอย่าเห็นไอ้ชาวบ้านซิตี้แลนด์
โอ้ไปทำงาน
มารวมตัวกันวันนี้นะครับเพื่อ ต้องการจะให้ทางราชการ มาช่วยแก้ไขนะครับโดยเฉพาะอบต.นอกเมืองครับซึ่งตอนนี้พวกเราเดือดร้อนมานะครับทุกปีแล้วก็ไม่ได้รับการเหลียวแลนะครับแม้กระทั่งเอาแค่ลอกท่อยังไม่ได้ทำให้นะครับ
เดี๋ยวแลแต่ตอนหาเสียง
ขนาดฝนไม่ตกยังท่วมขนาดนี้นะครับมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ ถนนอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับก่อนที่จะเสริมถนนนี่ถนนที่เห็นเนี่ยครับอยู่ในระนาบเดียวกันครับเวลาหน้าฝนครับหน้าฝนน้ำจะไหลไปในระดับเดียวกัน หลังจากนั้นมาไม่กี่ปีครับทางอบต.มาทำถนนข้างหน้ายกระดับสูงขึ้นนะครับซอย1ซอย2แล้วมากุดไว้แค่ซอย2ซอย3ซอย4ไม่ทำต่อครับ ไม่รู้คิดได้ยังไงวันดีคืนดีปีที่แล้วมาทำซอย7ครับซอยสุดท้ายเลยปล่อยให้พวกผมตรงนี้ ตรงกลางนี้เป็นแอ่งครับเป็นแอ่งเก็บน้ำเลยนะครับกำลังสาขา2ของห้วยเสนียงของจังหวัดสุรินทร์ปีที่แล้วผมขอร้องเรียนครับผมร้องไปถึงศูนย์ดำรงธรรมครับ
แอ่งเก็บน้ำ
ร้องไปถึงจังหวัดทหารบกสุรินทร์ครับทำเรื่องร้องเรียนแล้วก็ลงชื่อชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เป็นร้อยชื่อนะครับส่งไปแล้วเรื่องก็เงียบหาย
ครับ ถือว่าแห้งแล้วนะถ้าปกติถ้าฝนตกมาเนี่ยโอ้โห รถเก๋งหมดสิทธิ์เข้า เป๊ะเลย ไอ้หมดเนี่ยไอ้ที่เคย บางทีไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำ รถเข้ารถออกก็ลำบาก เนี่ย ถนนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทุกปีซ้ำซาก และส่วนพื้นที่ที่เห็นดีขึ้นหน่อยนี่ก็เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาเรียอะไรใช้ในการสัญจรครับสภาพแย่มากเลยตอนนี้
ก็ คือแบบปลาก็จะว่ายได้เลยอะค่ะ ก็ฝากให้มาพัฒนานิดนึงเพราะว่าคนอยู่ตรงนี้ก็ลำบากเวลาเข้าออก
อยากขอร้องอบต.นอกเมืองซึ่งรับผิดชอบตรงนี้นะครับช่วยมาดูแลพวกผมหน่อยนะครับตามที่เห็นเนี่ยนะครับ น้ำค่ำเนี่ยครับ อย่างนี้ทุกปีครับมันเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะครับ ลูกเต้าลูกหลานครับคนเฒ่าคนแก่เดินเข้าเดินออกครับมือไม้ครับเป็นแผลติดเชื้อได้นะครับ เชื้อในกระแสเลือดตายได้ใช่ไม่ได้รับการดูแลครับ
ช่วยดูแลหน่อย
ท่วม ครับท่วมหนักปี 56หน้าบ้านผมคอเลยครับ ที่นอน
ถึงคอ
ครับที่นอนเอว
จากบ้านในลอย
วางท่อระบายน้ำให้มันได้ระบายน้ำได้ดีกว่านะครับ
ถูกถูก ครับผม
ครับดีขึ้นเพราะว่านี้ฝนตกมาหน่อยเดียวก็นิดเดียวก็ท่วมแล้วครับผม
ใช่
ครับ
ท่วม
แต่ว่าเราต้องการท่อระบายน้ำไม่ใช่ต้องการถนนลาดยางด้านนอกนะครับ
ใช่ใช่
ให้มาดูแลด้านในนี่หน่อย บ้านซิตี้แลนด์นี่เป็นอ่างเก็บน้ำแห่งที่2ของจังหวัดสุรินทร์รองจาก
ห้วยเสนง
อบตนอกเมือง ช่วยมาดูแลหน่อยดูถนน
ระบายน้ำให้หน่อยครับ